สวัสดีครับพี่ เราเดินขึ้นได้ครับ
เข้าห้องสอบเลยครับ
คือจากที่ มีคลิป
เจอคลิปพอดีจะไป ออกต่างจังหวัด
ได้ครับ
ท่านขอดูนิดได้ไหมครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้
ครับ
ว่ามีเรื่องแล้ว
ได้ยินเสียงทางโทรศัพท์เหรอ ได้ยินทางไหนทางโทรศัพท์หรือ
ไม่ใช่เขาบอกมาเกิล
อ๋อ
จึงได้เห็น แต่ภาวนาซีดี
เดี๋ยวขอไอแพดหน่อย เนี่ย
ไป
เปิดเมื่อกี้
กล่าวหาคนนี้
ข้อความระบุว่าเป็นกิ๊กของดร.ทักษิณ
หญิงไก่
ก็เป็นหญิงไก่
เป็น
เดี๋ยวถ้าไม่ด่วนรีบไม่รีบด่วนเดี๋ยวโทรมาอีกทีนึงนะครับ
คนที่ชื่อยาดาภาลักษณัย
ยาดาภาลักษณะเอาพี่ขอทะเบียนราษฎร์หน่อย
วันนี้แค่นี้ใช่ไหม กล้อง เขามาแจ้งแค่นี้มาเอารายละเอียดทีหลัง
อ๋อครับครับ
ลักษณัย นามสกุลลักษณัยค่ะ
ลักษณะ ไม่ได้ดูทาง Facebook ทางอะไรใช่ไหม หรือดูผ่าน Facebook
นายก ซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายแก่ทุกฝ่าย
ดำเนินคดีกับใครครับ
มาแจ้งความดำเนินคดีกับนางสาวยาดาภาหรือสินิตลักษณัย
กับพวก
กับพวก ในข้อหาที่ มี ให้สัมภาษณ์ทางช่องเจ็ดสี โดยมีสายไหมต้องรอด อยู่ร่วมด้วย ในข้อหา ในหาว่ากล่าวหาเราว่าเอารูปถ่ายเรา กับท่านดร.ทักษิณ ไปโชว์ว่าเป็นกิ๊กซึ่งมันไม่เป็นความจริง เป็นความเท็จทั้งสิ้นและรูปนี้ เราก็ไม่เคยไปแพร่งภัย กับใครที่ไหน แล้วมันก็ไม่ใช่
ข้อกล่าวหาเป็นความเท็จทั้งสิ้น กำลังรวบรวมเอกสารเพื่อจะดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ภาพถ่ายนายกทักษิณเนี่ยท่านเป็นบุคลากรสำคัญของชาติ เวลาท่านเดินทางไปไหนพบประชาชนประชาชนก็อยากจะร่วมถ่ายภาพเป็นเรื่องปกติ ไม่ใช่เรื่องเอามาใช้ เป็น ข้อหาหรือข้อโกหก เพื่อสร้างภาพให้เสียหายแก่ท่าน ทางท่านจะดำเนินคดีต่อไป
แล้ววันนี้เรามาแจ้งความดำเนินคดีคู่กรณีในข้อหาใดบ้างครับ
ก็ หมิ่นประมาท ผิดพรบคอมพิวเตอร์นำข้อความอันเป็นเท็จ เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ แพร่หลายไปทั่วประเทศ แล้วก็ทำให้ท่านเสื่อมเสียโดยไม่มีโอกาสชี้แจง ก็ส่งทีมงานมาแก้ไขปัญหา
คดีนี้ถ้าคู่กรณีขอพูดคุยออมชอมหรืออะไรยืนยันว่าจะมีการออมชอมหรือดำเนินคดีถึงที่สุด
ในชั้นนี้คงไม่ได้เพราะว่ายังไม่มีการแสดงเจตนาเช่นนั้น แล้วก็ยังคงทำความเสียหายละเมิดให้ตลอดเวลา แม้กระทั่งขณะนี้ในหลายหลายพื้นที่ ต้องติดตามให้ทราบก่อนว่า ทำความผิดไว้ที่ไหนบ้าง แล้วค่อยมา พิจารณาอีกที
แล้วที่เขาพูดว่าเรื่องเช็ค50 ล้านปอนด์นี่เป็นจริงไหมฮะ
50 ล้านยูโร
เรื่องเช็ค50
ไม่ใช่
ล้านยูโร ก่อนที่ผู้สื่อข่าวหรือทางข่าวเขาออกน่าจะตรวจสอบให้ถูกต้องว่าเป็นเช็คของใครของผู้ใด
ไม่เกี่ยวกับท่าน
นะ มันไม่เกี่ยวกับท่านเลย
นี่คือเป็นการพูดเท็จเลยใช่ไหมครับ
ค่ะคือคำพูดของเขานี่พูดลอยมาตลอด
ใช่
ครับ
อ้างลอยมาตลอด
ไม่เคยมีหลักฐานเลย
ไม่เคยมีหลักฐานอะไรเลยซึ่งภาพอันนี้ก็ไม่ทราบว่าไปทำยังไงมา
ครับ
น่าจะไม่ใช่เรื่องจริง
แล้วกรณีที่เรื่อง ขอเป็นลูกเป็นแม่บุญธรรม
เรื่องขอเป็นลูกเนี่ยเราก็เตรียมแล้วว่าอันนี้ตอนนี้เราเปิดเผยเป็นบางชิ้นเท่านั้น
ครับ
จริงๆทุกอย่างที่แกเขียนจะมีทั้งคลิป วิดีโอเพราะที่บ้านมีกล้อง
ครับ
นะว่าทุกครั้งเข้ามาจะเขียนขอเป็นแม่ซึ่งเราไม่ตอบรับด้วยเพราะว่าที่ผ่านมาเราเจ็บพอสมควร
คือสิ่งที่เขาทำนั้นเป็นการสร้างหลักฐานประกอบคดี และนำไปเป็นหลักฐานในการ โกหก เท่านั้นเอง
และในใบนี้เขียนประมาณ
ทุกอย่างเวลาทำขึ้นมาก็จะบอกว่า
ครับ
ไม่จริงแต่ เที่ยวนี้เราก็เลย ให้ถือเอกสารชิ้นนี้
ในเอกสารเนี่ยประมาณไหนครับ
ในเอกสารนี้ก็จะระบุว่า
ครับ
เรื่อง ขอ เราเป็นลูก
ครับ
ข้าพเจ้านางยาดาภาหรือสินิตลักษณัยอายุ77ปีขอรับนางมนตาหยกรัตนการเป็นบุตรบุญธรรมโดยไม่มีข้อแม้ด้วยความเต็มใจและสมัครใจโดยไม่มีข้อแม้ใดๆกลับมาพบกันเที่ยวนี้สงสารลูกจึงได้ไปจำนำ อพาร์ตเมนต์วงสว่างและที่แต่ละที่จริงๆแล้วเราไม่ได้ได้เลยเป็นการเคลียร์ปัญหาที่เขาฟ้องเท็จเราทั้งหมด ตรงนี้ก็จะมีเอกสารบันทึกไว้ว่า ต่อไปนี้ปัญหาฟ้องร้องต่อกันจะไม่มี ทั้งกรณีทั้งทางแพ่งและอาญาเราจะรักกันเหมือนแม่ลูกจะไม่โกรธกันให้อภัยต่อกัน
เขามีติดค้างอยู่ไม่ใช่พูดเพื่อ
สรุปแล้วที่ทำ
สร้างความสัมพันธ์อะไรทั้งสิ้น
ใช่ที่ทำนี้มีเป้าหมายไม่ใช่
ไม่ใช่ความจริงที่เกิดขึ้น เป็นการสร้าง
สุดท้ายอยากฝากบอกสื่อไหมครับคนที่เสพสื่อนะครับว่ายังไงบ้าง
ก็อยากจะให้สื่อ ช่วย ใช้พิจารณญาณให้ดี
ครับ
อย่าไปหลงเป็นเหยื่อของคนที่ ไม่มีอนาคต
ครับ
อายุปูนนี้ ไม่มีอะไรที่จะเป็นหลักประกันให้พวกเราได้เลยว่าเป็นความจริงหรือเขาจะรับผิดชอบอะไร นะฮะเขาไม่ต้องรับผิดชอบเพราะเขา
เขาไม่มี
จะ สิ้นใจเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อายุปูนเนี่ยนะ แล้วก็สร้างเรื่องให้คนเดือดร้อน ถ้าเราไปหลงคนเขามันก็จะเป็นปัญหา
มากมาย ไม่อยากให้สื่อ
หลงเชื่อ
ไปสนใจหลงเชื่อ
ขอหลักฐานเขา เขาพูดอะไรขอดูหลักฐานอย่าฟังแต่คำชี้แจง
ใช่ อย่าฟังแต่คำบอกเล่า
เพราะมันต้องมีหลักฐานถึงจะเป็นหลักเอกสารทางกฎหมายได้ นะครับ ก็เข้าใจว่าสื่อเองก็ไม่มีเวลาตรวจสอบแต่ถ้าได้ตรวจสอบหรือมาขอความจริงจากคุณไก่ก็น่าจะดีกว่า ก่อนที่จะลงข่าวหรือ ไปไกลกว่านี้ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เสียหายกับทุกฝ่าย ไม่มีใครได้ประโยชน์เขาได้ประโยชน์คนเดียว คือได้โกหก ได้เอาความเท็จเข้าสู่ สื่อ ซึ่งจะทำให้เขามีน้ำหนักน่าเชื่อถือในระดับหนึ่ง ชาวบ้านพอได้ฟังครั้งแรกก็ต้องเชื่อเขาเพราะคนแก่ มั่นใจว่าคนแก่คงไม่โกหกแต่ไม่จริง ยกเว้นคนนี้ ครับนะฮะยินดีที่จะให้ข้อมูลและนัดกันได้
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไง